ศรีสุวรรณ จ่อร้องสอบ ก้าวไกล หมออ๋อง ใช้กลฉ้อฉลแยกกันเดินผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ วันที่ สามสิบ กันยายน หกสิบหก นายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเปิดเผยว่าตามที่ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค กรรมการบริหารชุดใหม่และสสก้าวไกลมีมติเมื่อ ยี่สิบแปด กันยายนให้นายปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือหมออ๋องออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อให้ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนได้ต่อไปและหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็จะได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาได้โดยให้เหตุผลในแถลงการที่แพร่หลายในโซเชียลมีเดียว่าเพื่อให้พรรคก้าวไกลสามารถทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์ได้พร้อมกับโพสต์รูปภาพและข้อความว่าแยกกันเดินเปลี่ยนประเอ ทดด้วยกัน นั้น พฤติการหรือการกระทำของพรรคก้าวไกลและหมออ๋องดังกล่าวอาจมีเจตนาที่จะทำเป็นกลฉ้อฉลหรือนิติกรรมอำพรางซึ่งเป็นโมฆียกรรมอันขัดหรือแย้งต่ออุดมการณ์ของพรรคที่ได้จดทะเบียนไว้กับนายทะเบียนพรรคการเมืองเมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกสิบสาม ว่าจะยึดมั่นในหลักนิติรัฐและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไว้อย่างชัดเจน แต่กลับใช้วิธีการเยี่ยงนักการเมืองน้ำเน่าที่มุ่งกอดรัดอำนาจหรือตำแหน่งที่ตนมีหรือที่จะมีไว้อย่างไม่ละอายมิได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เป็น เอฟ ซี จำนวนมากแต่อย่างใด อีกทั้งกรณีดังกล่าวถูกสังคมตำหนิติเตียนและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ซึ่งอาจเป็นทฤษฎีสมคบคิดกันโดยมิได้ยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนและมิได้รักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติอันเป็นข้อห้ามตามหมวดหนึ่งของมาตรฐานทางจริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดตามม สองร้อยสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของปปช.ที่จะไต่สวนและมีความเห็นได้โดยตรง ทั้งนี้หากปปช.มีความเห็นเป็นไปตามมคำร้องก็จะต้องส่งศาลฎีกาพิพากษาเอาผิดทั้งคณะกรรมการบริหารพรคก้าวไกล กกบใบไม้หอหีบ ชุดใหม่และสสก้าวไกลที่มีมติเมื่อ ยี่สิบแปด กันยายนรวมทั้งหมออ๋องด้วยและหากหมออ๋องไปสังกัดพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองดังกล่าวก็จะถูกลากเข้าไปร่วมรับผิดด้วยในฐานะตัวการร่วมในนิติกรรมอำพรางเหล่านี้ ดังนั้นเพื่อความชัดเจนทางกฎหมายองค์กรรักชาติรักแผ่นดินจึงจะนำความไปยื่นร้องต่อปปช.ให้ดำเนินการไต่สวนและมีความเห็นว่าเข้าข่ายกลฉ้อฉลหรือนิติกรรมอำพรางอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่อย่างไรตามม สองร้อยสามสิบสี่ หนึ่ง ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบพรบปปช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อไปในวันจันทร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ณ สำนักงานใหญ่ปปช.จังหวัดนนทบุรี